สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนออกเดินทางรอบโลก เพื่อไปทำความรู้จักกับเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งแต่ละเกาะไม่ได้มีแค่ความใหญ่โตเท่านั้น แต่ยังซ่อนเรื่องราว ธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่น่าหลงใหลเอาไว้มากมายค่ะ อันดับที่ 10 เอลส์เมียร์ไอแลนด์ ประเทศแคนาดา นี่คือเกาะที่ตั้งอยู่ในเขตอาร์กติกเหนือสุดของแคนาดา มีพื้นที่กว่า 196,000 ตารางกิโลเมตร แต่กลับมีประชากรเพียงไม่กี่ร้อยคนเท่านั้น อากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี ฟยอร์ด ธารน้ำแข็ง และภูเขาสูง คือภาพที่เราจะได้เห็นตลอดทาง ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของเมืองอเลิร์ตซึ่งถือเป็นชุมชนถาวรที่อยู่เหนือสุดของโลก และเป็นฐานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญของแคนาดาด้วยค่ะ อันดับที่ 9 Great Britain ประเทศสหราชอาณาจักร มีพื้นที่กว่า 29,000 ตารางกิโลเมตร เป็นบ้านของผู้คนกว่า 66 ล้านชีวิต เกาะนี้ประกอบด้วยอังกฤษ สกอตแลนด์ และเวลส์ มีเมืองหลวงคือลอนดอน เมืองที่คึกคัก เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และที่น่าทึ่งคือ ใต้ท้องทะเลยังมี Channel Tunnel อุโมงค์รถไฟที่เชื่อมอังกฤษกับฝรั่งเศสได้ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงค่ะ อันดับที่ 8 วิกตอเรียไอแลนด์ ประเทศแคนาดา นี่คือเกาะที่ตั้งอยู่ระหว่างดินแดน Northwest Territories และนูนาวุต มีพื้นที่กว่า 217,000 ตารางกิโลเมตร แม้มีขนาดเท่าประเทศเล็กๆ แต่ที่นี่เงียบสงบมาก ผู้คนมีน้อย แต่สัตว์ป่าอย่างกวางคาริบูและนกน้ำอพยพมีอยู่มากมาย ในฤดูหนาว น้ำแข็งจะปกคลุมทุกทิศทาง ราวกับโลกทั้งใบกลายเป็นสีขาวค่ะ อันดับที่ 7 ฮอนชู ประเทศญี่ปุ่น ฮอนชู เกาะหลักของญี่ปุ่น มีพื้นที่กว่า 227,000 ตารางกิโลเมตร และเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนเกือบ 104 ล้านคน ที่นี่มีทั้งมหานครโตเกียว ภูเขาไฟฟูจิอันงดงาม และภูมิประเทศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทะเลสาบ ป่าเขา หรือทุ่งนา ถือเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นค่ะ อันดับที่ 6 สุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย มีพื้นที่กว่า 443,000 ตารางกิโลเมตร เต็มไปด้วยป่าดิบชื้น ภูเขาไฟ และแม่น้ำสายใหญ่ ที่นี่เป็นบ้านของสัตว์หายากอย่างเสือสุมาตรา และอุรังอุตัง รวมถึงพันไม้มหัศจรรย์อย่างดอกแรฟเฟเซีย ซึ่งมีกลีบขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และมีกลิ่นที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ค่ะ อันดับที่ 5 แบฟฟินไอแลนด์ ประเทศแคนาดา นี่คือเกาะที่ใหญ่ที่สุดของแคนาดา มีพื้นที่กว่า 507,000 ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศเต็มไปด้วยภูเขาและธารน้ำแข็งขนาดมหึมา สัตว์ที่นี่มีทั้งหมีขั้วโลก หมาป่าอาร์กติก และวาฬเบลูกา ชื่อเกาะมาจากวิลเลียม บัฟฟิน นักสำรวจชาวอังกฤษในศตวรรษที่ 17 ซึ่งบุกเบิกการเดินทางในน่านน้ำอาร์กติกค่ะ อันดับที่ 4 เกาะมาดากัสการ์ เกาะใหญ่อันดับที่ 4 ของโลก อยู่ใกล้ชายฝั่งตะวันตกออกของแอฟริกา มีพื้นที่กว่า 587,000 ตารางกิโลเมตร มาดากัสการ์มีชื่อเสียงเรื่องสิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่น เช่น ลีเมอร์ ต้นเบาบับ และกิ้งก่าแปลกตาหลายสายพันธุ์ ระบบนิเวศของที่นี่มีอายุนับล้านปี และยังคงความสมบูรณ์ไว้อย่างน่าทึ่งค่ะ อันดับที่ 3 เกาะบอร์เนียว บอร์เนียว เกาะที่ถูกแบ่งปกครองโดย 3 ประเทศ อินโดนีเซีย มาเลเซีย และบรูไน มีพื้นที่กว่า 748,000 ตารางกิโลเมตร ที่นี่มีป่าดิบชื้นเก่าแก่ที่สุดในโลก เป็นบ้านของอุรังอุตัง ลิงจมูกยาว และดอกแรฟเฟเซีย นอกจากนี้ยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ ทั้งน้ำมัน ป่าไม้ และแร่ธาตุหลากชนิดค่ะ อันดับที่ 2 เกาะนิวกินี มีพื้นที่กว่า 785,000 ตารางกิโลเมตร นิวกินีแบ่งออกเป็นสองส่วน ตะวันตกอยู่ใต้การปกครองของอินโดนีเซีย ส่วนตะวันออกคือประเทศปาปัวนิวกินี ภูเขาสูงอย่างปุนจักจายา และชายฝั่งที่มีแนวปะการังสวยงาม นอกจากนี้ยังมีเป็นบ้านของชนเผ่าพื้นเมืองกว่า 1,000 กลุ่ม ซึ่งมีภาษาและวัฒนธรรมที่หลากหลายอย่างน่าทึ่งค่ะ อันดับที่ 1 เกาะกรีนแลนด์ และแล้วก็ถึงอันดับที่ 1 เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก กรีนแลนด์ ภายใต้การปกครองของเดนมาร์ก มีพื้นที่กว่า 2,130,000 ตารางกิโลเมตร มากกว่า 80%ของเกาะถูกปกคลุมด้วยแผ่นน้ำแข็งหนาหลายกิโลเมตร ที่นี่เป็นหนึ่งในแหล่งกักเก็บน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดบนโลก ในคืนฤดูหนาว เราสามารถชมแสงเหนือที่ระยิบระยับเต็มท้องฟ้า และนี่คือภาพความงามที่คนทั่วโลกใฝ่ฝันจะได้เห็นสักครั้งในชีวิตค่ะ และนี่ก็คือ 10 เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ละแห่งมีความงดงามและความพิเศษไม่ซ้ำกัน บางแห่งเต็มไปด้วยผู้คนและวัฒนธรรมที่คึกคัก บางแห่งเงียบสงบราวกับอยู่อีกโลกหนึ่งค่ะ หวังว่าการเดินทางครั้งนี้จะทำให้คุณมองโลกใบนี้ด้วยความตื่นตาและตื่นใจมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง สุดจัดทั่วโลก แล้วพบกันในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ